ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free กลับมาช่วงที่ 2 ของแชมป์จัดไปครับผมชอบโนวัคจอโควิชมากนะครับ เพราะว่าวิธีการกินเนี่ยคล้ายๆกับผมโนวัคกับผมเนี่ยจะพยายามเขาเรียกเป็น flexitarian หรือว่าพยายามจะเบียดเบียนสัตว์ให้น้อยที่สุดซึ่งวันนี้ ผมอยากให้พี่น้อง ที่รักโลกชอบความสวยงามของธรรมชาติแชร์คลิปนี้ไปให้นักวิทยาศาสตร์กับพวกชอบลองนะครับเพราะว่าโนวัคจอโควิชพูดเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่โลกนี้ยังไม่มีคำตอบ โนวัคจอโควิชสำหรับผมเป็นนักเทนนิสที่เก่งที่สุดเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้จะขึ้นกราฟิกให้ดูแต่โนวัคจอโควิชเขาพูดเรื่องหนึ่งอยากให้นักโภชนาการนักวิทยาศาสตร์ บอกผมทีครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจริงชัวร์หรือมั่วนิ่มเขาบอกว่า ถ้าคุณพูดกับน้ำ ถ้าความรู้สึกในใจของคุณเป็นยังไงแล้วคุณคุยกับน้ำ น้ำดื่มคุณสามารถเปลี่ยนสีได้เขาพูดอย่างนี้เพราะอะไร แล้วมันจริงหรือไม่ แชมป์จัดไป ในโลกของเทนนิสเนี่ย จะมี 4 รายการใหญ่ๆหรือที่เขาเรียกกันว่า Grand Slam นะครับเปิดฉากก็คือ Australian Open แล้วก็ไป French Open ที่ฝรั่งเศส Wimbledon ที่อังกฤษแล้วก็ไปจบที่ US Open ที่อเมริกาครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ว่าตอนนี้มีอยู่ 4 คนครับที่ยังคงเล่นอยู่ว่าแต่ละคนมีโอกาสที่จะคว้า Grand Slam เท่าไหร่ เริ่มจากอันดับ 5 นะครับสแตนวารินกาจากสวิสครับอายุ 38 จัดไป 3 แอนดี้เมเร่ครับ 36 จัดไป 3 ขออนุญาตเป็น 4+1 แล้วกันนะครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์ครับ คือเลิกเล่นไปตอน 41 ปัจจุบันอายุ 42 ได้ไป 20 ครั้งที่ 2 ก็คือราฟานาดาลครับจากสเปน 37 ได้ไป 22 ครั้ง และอันดับหนึ่งก็คือโนวัคโจโควิชครับอายุน้อยกว่า 1 ปีแต่ว่าได้แชมป์เท่ากับเขา ที่น่าสนใจคือทางขวาสุดครับเฟเดอเรอร์เลิกเล่นไปตอน 41 นะฮะส่วนนาดาลณตอนนี้เจ็บสะโพกไม่รู้จะกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่ ส่วนโนวัคโจโควิช ยังคงฟิตเปรี๊ยะแล้วก็ยังไม่มีแผนที่จะเลิกเล่นนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดถามผมเนี่ยนะผมคิดว่านาดาลเนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ย ไม่น่าจะได้เกิน 25 ครั้งแต่โนวัคโจโควิชเนี่ยสมมุตินะเขาเลิกเล่นเท่ากับเฟเดอเรอร์ตอนอายุ 41 หมายความว่าเขามีเวลาอีก 5 ปี 5 ปีสมมุติปีละแชมป์ก็จะได้อีก 5 ครั้งฉะนั้นผมมองว่าโนวัคเนี่ยมีโอกาสจะสร้างประวัติศาสตร์ได้ 27-30 แชมป์แกรนด์สแลมครับและคราวนี้ผมต้องมาขอความช่วยเหลือพี่ๆน้องๆแล้วล่ะเพราะเขาบอกว่าช็อตเด็ดของโนวัคเนี่ย อาจจะมีปริศนาที่รอให้พวกเรามา solve กัน คือตั้งแต่ปี 2010 โนวัคเชื่อในการรักษาสายตะวันออกครับ เขานั่งสมาธิ ชอบฝังเข็ม แล้วก็เป็นมังสวิรัติเขาเชื่อว่าการไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย ช่วยรักษาโรคภูมิแพ้และหอบหืดของเขาได้อย่างต่อเนื่องและทำให้เขาฟิตกว่านักกีฬาทั่วๆไป เขาไม่เชื่อในการผ่าตัด เพราะเขาเชื่อว่าร่างกายมีกลไกที่จะซ่อมรักษาตัวเองได้ แต่ประเด็นสำคัญคือตรงนี้ฮะ ไอ้สองเรื่องบนเนี่ยผมเชื่อเขา แต่อันเนี้ยผม 50-50 พี่น้องต้องช่วยผม โนวัคเคยเขียนหนังสือครับว่าจิตใจของเราเนี่ยสำคัญที่สุด โนวัคเล่าว่ามีนักวิจัย ที่มีอารมณ์โกรธกร้าว แล้วพยายามจะส่งพลังความคิดลบๆมืดๆเนี่ยไปที่แก้วน้ำเขาบอกว่าไม่กี่วันต่อมาเนี่ยแก้วน้ำจะมีสีเขียวเล็กน้อย แต่โนวัคก็อ้างว่านักวิจัยบอกถ้าเกิดคุณเป็นคนดีเนี่ย ไม่เอาเปรียบใครในหัวใจมีแต่ความรักความพอเพียงและความสุขและถ้าคุณพยายามจะส่งจิตตรงนี้ไปที่น้ำไม่กี่วันต่อมาน้ำแก้วนั้นจะยังใสปิ๊งอยู่ เพราะ มันมีโมเลกุลในน้ำที่สามารถตอบสนอง อารมณ์และความรู้สึกของคนได้ อันนี้น่าสนใจมากครับพี่น้องฮะไอ้คำว่าไม่กี่วันเนี่ย มันคือกี่วัน แล้วใครที่ชอบสายนี้ ชอบความจริงเหนือความเชื่อพิสูจน์และส่งมาให้ผมหน่อยครับ อยากรู้จริงๆว่าเฮ้ย เราสามารถเปลี่ยนสีของน้ำที่มาจากที่เดียวกันแต่อารมณ์ของเรา มันทำได้ขนาดนั้นจริงเหรอ ถ้าจริงมันจะมหัศจรรย์มากนะฮะพี่น้องครับแต่ที่มหัศจรรย์แล้วก็เป็นความจริง 100% แล้วก็เป็นหนึ่งในช็อตเด็ดที่สุดเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมเชียร์โนวัค มากกว่านาดาลแล้วก็เฟเดอเรอร์คือนักเทนนิสอันดับหนึ่งตลอดกาลเนี่ยเขามีไอดอลเป็นคนไทยครับนั่นก็คือมนุษย์แมงมุมภราดรศรีชาพันธ์ครับ ซึ่งเรื่องนี้เราได้เล่าเต็มๆไปแล้วนะครับพี่น้องสามารถไปชม ย้อนหลังได้ที่ช่องแชมป์ จัดไป ช่วงหน้าคนไทยต้องดูฮะ ผมเชื่อว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่ไม่ใช่ ทุกรุ่นนะครับเขาบอกประเทศไทยเนี่ยมัน หมดอนาคตไปแล้ว มันป่นปี้ไปแล้ว แต่มีนักการเมือง อยู่คนหนึ่งพูดได้น่าสนใจครับ ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปเขาบอกแก้วใบหนึ่งเนี่ย มีมูลค่า10เมื่อมันตกลงไปตรงพื้นเหมือนกับสถานการณ์ประเทศไทยตอนนี้มันแตก มูลค่ามันก็ต้องน้อยลงถูกไหมฮะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราคิดแบบประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างเช่นญี่ปุ่น ถ้าเราเอาแก้วที่มันร้าว แล้วเราเอาทองคำหรือสิ่งที่มีค่าไปปิดตรงนั้นสิ่งที่แตกสิ่งที่เหมือนกับจะหมดอนาคตก็สามารถสวยงามกลับมายิ่งกว่าเดิมได้ ฉะนั้นพี่น้องฮะ สนใจการเมืองกันให้เยอะช่วงนี้และอย่างที่ผมเคยบอกไปครับวิธีแบบประชาธิปไตยเอาง่ายๆ จำครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาใครดูเรื่องอะไรและทำอะไรไม่พอใจเขาอยู่พรรคไหนและถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเขาทำผลงานไม่ได้ดั่งใจคุณก็ไปเลือก อีกพรรคหนึ่ง พรรคที่ไม่เคยได้โอกาส แล้วถ้าพรรคใหม่ซึ่งไม่เคยได้โอกาสมาก่อนเข้ามาเป็นรัฐบาลอีก4 ปีแล้วคุณไม่ชอบคุณก็เลือกคนใหม่นั่นคือวิธีที่เรามีพลัง เท่าเทียมกันติดตามให้ดีครับและนี่แหละครับ แม้ว่าเราจะอายแม้ว่าเราจะดูว่าปัญหาประเทศนี้มีมากมายแต่ คนต่างชาติยังคงดูว่าไทยนั้นเป็นสวรรค์ โดยเฉพาะการท่องเที่ยว แต่คุณต้องดูดีๆนะเพราะถ้าเกิดเราดูแลสวรรค์ของเราไม่ดีนายกที่หล่อที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยเคยบอกไว้ว่า สบายสบายมันจะเป็นไม่สบายช่วงหน้าวิวล้านวิว จัดไป